สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวง by Boopaya เมื่อจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนพฤษภาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya หรือ Boopaya 59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้เรานะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ราชาถือไม้ อัศวินถือถ้วย ไพ่ The Temperance Six of Cups ไพ่ Six of Swords นะครับ4ดาบ ไพ่ Devil แล้วก็เป็นไพ่10เหรียญ3ดาบ ไพ่ใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่9ดาบอิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ อัศวินถือดาบไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ เท่าที่ดูพลังงานของชาวมีนลัคนามีนเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น2ฝั่งเลยทีเดียวนะครับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้านหนึ่งมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังความเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานความรู้สึกสิ่งต่างๆที่มีการพัฒนาต่อยอดไปแนวโน้มทิศทางที่ดีมีโอกาสได้คอมมิตเมนต์มีโอกาสได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีความรักที่มันเป็นความ success นะครับประสบความสำเร็จอะไรประมาณนี้มีโอกาสที่จะได้มั่นหมายแต่งงานอะไรแบบนี้ได้ด้วยซ้ำนะครับแต่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะมีโอกาสของความผิดหวังการมีปัญหาความรักร้าวรักไม่ลงตัวความรักไม่ชัดเจนใดๆอาจจะทำให้เกิดปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความรู้สึกความยากลำบากนิดหนึ่งเนาะอย่างที่บอกว่าการดูไพ่โดยรวมแบบนี้มันอาจจะมีทั้ง2ด้านนะครับกับในเรื่องของ relationship ได้มันอาจจะมีปัญหาก่อนแล้วอาจจะดีขึ้นภายหลังหรืออาจจะดีก่อนแล้วก็ร้ายภายหลังก็ได้ดังนั้นชาวมีนลัคนามีนนะครับพยายามดูนะครับเป็นไกด์ไลน์ของตัวคุณก็แล้วกันว่าอะไรที่เกิดขึ้นนะครับมันอาจจะตรงแต่อะไรที่ยังไม่เกิดมันก็อาจจะยังไม่ตรงก็ได้ดังนั้นอย่าเพิ่งตัดสินว่ามันอาจจะยังไม่เกิดก็ได้เนาะดังนั้นให้ดูเป็นระยะ long term นิดหนึ่งกับในเรื่องของความสัมพันธ์อย่างที่บอกว่าดีได้ก็ร้ายได้ร้ายได้ก็ดีได้ดังนั้นเนี่ยไพ่มันจะไม่เลือกทางเดินให้กับตัวคุณเพราะเราไม่ได้เจาะคำถามของคนใดคนหนึ่งเนาะดังนั้นอย่าจับประเด็นเกินไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่เนี่ยนะครับจะมีแนวโน้มทิศทางของความรักความสัมพันธ์ที่ตัวคุณเองยังไปถึงจุดเป้าหมายความสำเร็จและยังมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ได้ในเรื่องของคอมมิตเมนต์ได้หรือเปล่านะครับไพ่ใบแรกเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ อัศวินถือถ้วย อัศวินถือถ้วยเนี่ยขึ้นมาธาตุน้ำ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีน ราศีธาตุเดียวกับตัวคุณเลย แปลว่าตัวคุณเองกำลังมีอารมณ์ มีความรู้สึก มีความหวัง มีความเซนซิทีฟกับในเรื่องของความสัมพันธ์ อยากจะมีการเติมเต็มการพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มากขึ้นกว่านี้นะครับ หรือพูดง่ายๆเราอาจจะกำลังตามหาคนที่ใช่ คนที่ดี คนที่คู่ควรสำหรับตัวคุณเนาะ มันก็อาจจะเป็นโมเมนต์ความรักความสัมพันธ์ที่อยากจะให้มีใครเข้ามาในชีวิตของเราเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่เราต้องการ การปรับการเข้าใจการเรียนรู้กันและกันให้มากขึ้นนะครับ อาจจะเป็นคนที่คุณกำลังดิวอยู่คบอยู่ หรือว่าเป็นคนที่คุณอาจจะกำลัง คิดหรือตัดสินใจก็ได้เช่นกันนะครับ คนธาตุน้ำธาตุเดียวกับตัวคุณเลยนะ อันนี้ก็มีโอกาสที่จะมีโอกาสของความสุขความสมหวังที่ดี มีความรักที่อาจจะพัฒนาและเติบโตไปข้างหน้าได้ดีนะครับ แต่คุณเองอาจจะต้องพยายามมองการไกลไปในระยะยาวสักหน่อยหนึ่งจากไพ่คิงถือไม้ คิงถือไม้หมายความว่าชาวราศีมีน ลัคนามีน คุณอาจจะต้องพยายามเปิดใจนะครับ กับในเรื่องของ การเรียนรู้ การปรับ การพัฒนาในเรื่องของศักยภาพ การเจริญเติบโต การพัฒนา กับในเรื่องของการวางแผน กับในเรื่องของความคิด การตัดสินใจในอนาคตข้างหน้า อย่างที่บอกแหละนะครับ ว่าถ้าเกิดเราต้องการที่อยากจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัว อยากจะมีความรักความสัมพันธ์ที่มี เขาเรียกว่าอะไรนะ commitment ใช่ไหมครับ เป็นในเรื่องของงานแต่งงาน หรืออะไรแบบนี้ มีการเติบโตการพัฒนาต้อง ให้เวลากับมันเยอะๆหน่อยนะครับ พูดง่ายๆคือเราก็ต้องอดทนและก็รอคอยนิดนึงนะกับความสัมพันธ์ เพื่อให้เราไปถึงจุดมุ่งหมายความสำเร็จในอนาคตข้างหน้านะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวมีนเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความรักที่ดีเข้ามาแต่บางคนอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มของความรักที่อาจจะยังดูไม่ค่อยลงตัวเนาะมันอาจจะมีปัญหาความรู้สึกที่อาจจะดูความรักมันดูนิ่งนะครับมันดูนิ่งดูเงียบดูห่างดูหายกับความสัมพันธ์มันอาจจะดูเหมือนกับว่า อาจจะเป็นตัวเราหรือเป็นคู่ก็ได้ที่อาจจะดูเหมือนกับว่าปิดกั้นในเรื่องของความรู้สึกไม่ได้ถึงกับถูกบล็อกแต่มันเป็นอะไรที่ดูแบบความรักดูหนืดดูช้าดูหน่วงดูไม่เป็นใจหรือเขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวเราอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเป็นไปได้มันทำให้ความรู้สึกระหว่างเรากับเขามีช่องว่างมีแกปนะครับกับในเรื่องของ relationship แล้วนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าดาวเนี่ยชุมนุมกันนะครับอยู่ในราศีเมษมีทั้งดาวประจำตัวทั้งดาวคู่ด้วยเข้าร่วมกับดาวราหูมันอาจจะมารุมมาตุ้มในอดีตที่ผ่านมามันอาจจะทำให้ความรักความสมหวังกับคุณเนี่ยมีปัญหามีความเชื่อเฉือนกันในอดีตที่ผ่านมาเห็นไหมครับมันมีปัญหามีการแบบ ทะเลาะกันบ้างมีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันบ้างการมีปัญหากันและกันบ้างอัศวินถือดาบนะครับอันนี้เป็นราศีธาตุลมกุมตุลแล้วก็เมถุนด้วยนะครับอาจจะเป็นโอกาสของการที่เขากับเรามีปัญหาในอดีตแล้วมันทำให้เกิดปัญหาเกิดรอย รั่วนะครับช่องว่างสิ่งต่างๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์มันเลยทำให้เรากับเขาต่อติดกันได้ค่อนข้างยากหน่อยนะครับมันเกิดความรู้สึกความผิดหวังความรู้สึก มันดูไม่ชัดเจนด้วยนะ3ดาบกับไพ่ Devil 3ดาบกับ Devil เนี่ยบอกเลยว่าความรักของคุณอาจจะยังดูยังไม่เสถียรพอกับในเรื่องของ relationship ตรงนี้อาจต้องใช้เวลากับการที่ต้องปรับการเคลียร์สถานะการ ให้โอกาสของการเคลียร์ความชัดเจนใดๆนะครับมีไพ่ใบนี้อีกก็คือไพ่ Nine of Swords Nine of Swords เนี่ยคือไพ่ของการที่คุณเองกับเขาเนี่ยอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคในอดีตที่ผ่านมามีความเจ็บปวดเจ็บช้ำกับความรักที่ไม่ได้ถูกเติมเต็มความรักที่ดูนิ่งดูห่างดูหายไปเพราะว่าเราอาจจะมีโอกาสของการที่คุณกับเขาเนี่ยมีความกดดันกันไปในอดีตมีการทะเลาะกันก็ได้หรือมีความรู้สึกที่ไม่ตอบโจทย์กันและกันในอดีตมันทำให้เรามีความรู้สึกเศร้าวิตกกังวลเครียดนะครับ Nine of Swords เกิดขึ้นเราอาจจะมีความรู้สึกที่แบบเครียดนะกดดันนะรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเองกับเรื่องของอดีตเรื่องของวันวานเรื่องของสิ่งที่มันผ่านมาแล้วแต่เรายัง move on กับความคิดไม่ได้เรายังรู้สึกว่าความรักมันยังดูไม่ไปต่ออะไรประมาณนี้นะครับจริงๆแล้วอ่ะอยากจะบอกว่าชาวมีนลัคนามีนอาจจะต้องพยายามชัดเจนนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยเนาะเพราะบางทีแล้วอ่ะไพ่เนี่ยมันอาจจะสลับกันเป็นตัวคุณก็ได้นะที่ไม่ชัดเจนกับคู่ครองคนรักหรือเปล่าในอดีตมันเลยทำให้ปัญหาน่ะมาถึงตรงนี้ก็ได้ในสำหรับบางคนเนาะเขาก็เลยนิ่งเขาก็เลยเงียบเขาก็เลยห่างเขาก็เลยหายไปกับความสัมพันธ์แต่ตัวเราเองเนี่ยต้องมานั่งตกผลึกคิดหรือตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างโดยการที่ต้องพยายามเคลียร์ความชัดเจนนิดนึงเนาะก็คือไพ่ใบนี้ Six of Swords Six of Swords เนี่ยแปลว่าคุณต้องพยายามเยียวยาพยายามเข้าใจพยายามปรับหรือเรียนรู้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วต้อง ไม่เอาใจไปจดจ่อจนเกินไปนะครับยังมีโอกาสที่เขากับคุณยังจะสามารถกลับมาคืนดีกันได้นะครับมันมีไพ่ของการที่ตัวคุณเองกับเขามีโอกาสคืนดีกันได้วงเล็บนะถ้าตัวเราเองเนี่ยยังพยายามที่จะเปิดรับในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นหรือมองการไกลในระยะยาวนะครับมีไพ่อัศวินถือถ้วยกับไพ่6ถ้วยมาแปลว่ายังมีโอกาสที่เขายังจะ action นะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์กับตัวคุณอยากจะเข้าหาคุณอยากจะมี passion กับคุณยังมีโอกาสที่ยังจะกลับมารักกันกลับมา return กันกลับมาทำความเข้าใจกันรักกันให้ commitment กันอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มีการเติบโตการพัฒนาไปแนวโน้มทิศทางที่ดีได้นะครับก็คือถึงไพ่10เหรียญเลยทีเดียวเห็นไหมมันมีโอกาสที่คุณจะได้ในลักษณะของการ มีความสุขความสมหวังไปข้างหน้าใช่ไหมครับจากไพ่อัศวินถือถ้วยแล้วก็เป็นไพ่6ถ้วยคือไพ่ของการกลับมาไพ่10เหรียญคือไพ่ของความอุดมสมบูรณ์ความรักที่มันเป็นความสุขที่มีความแบบพร้อมหน้าพร้อมตามันเป็นอะไรที่คุณกับเขายังสามารถที่จะปรับในเรื่องของมุมมองความคิดนะครับเคลียร์ความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนแล้วก็มีโอกาสที่เขาจะกลับมาทางคุณได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับกับในเรื่องของ relationship ครั้งนี้แต่คุณเองต้องพยายามคลี่คลายสถานการณ์โดยการที่ต้อง balance แล้วก็สมดุลกับตัวเองอีกสักพักหนึ่งไพ่ The Temperance นะครับ Temperance หมายถึงไพ่ของการทำกึ่งกลาง balance สมดุลนะครับกับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอะไรที่มันเป็นอดีตก็ควรจะต้องปล่อยทิ้งไปแล้วก็พยายามตัดสินใจเริ่มต้นใหม่อะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราพยายามจมอยู่กับความรู้สึกกับสิ่งต่างๆที่มันเป็น negative จากไพ่9ดาบเนี่ยมันจะทำให้ตัวเรากับเขาเนี่ยนะครับ ไม่มีวันนะที่จะคืนดีกันได้หรอกเพราะว่าอะไรเพราะคืนดีกันเราก็จะกลับมาเรียกร้องเหมือนเดิมเราก็จะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์เหมือนเดิมแต่ถ้าเราสมดุลได้ balance ได้ทุกสิ่งทุกอย่างได้ตัดอคติตัดความรู้สึกตัดความโลภความโกรธความหลงให้ได้แล้วตัวคุณเองจะสามารถยืนหยัดกับในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ถึงแม้มันจะไม่ได้เติมเต็มแบบ 100% แต่คุณก็สามารถประคับประคองกับในเรื่องของความสัมพันธ์ไปใน way ที่ดีขึ้นนะครับหรือในทางที่แบบไปในทางแบบดีขึ้นกว่าเดิมอะไรแบบนี้ก็ได้แล้วก็ไพ่ The Temperance หมายถึงไพ่ของการเรียนรู้การพัฒนาในเรื่องของสภาวะจิตอารมณ์ความรู้สึกสิ่งต่างๆที่ทำให้เรากับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะ ปรับและจูนเข้าหากันได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันดังนั้นบอกไว้เลยว่าชาวราศีมีนลัคนามีนมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังความชื่นมื่นกับในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นด้วยนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะ ใครที่อยากจะแบบมีการอดทนการรอคอยกับสถานการณ์นะครับอยากจะได้ commitment อยากจะได้ในเรื่องของงานแต่งงาน หรือความรู้สึกดีๆที่อยากจะให้เขาเคลียร์ให้เนี่ยมีโอกาสแล้วนะดังนั้นนะครับพยายามเปิดรับพลังงานในทิศทางที่ดีแล้วกันอะไรที่มันเป็น negative ก็โยนทิ้งไปเพื่อเราจะได้เริ่มต้นกับความสัมพันธ์ที่ดีต่อแต่ถ้าเกิดใครนะครับคิดว่าไม่อยากจะเป็นตัวเลือกไม่อยากจะเป็นอะไรที่มันเป็นรักร้าวไม่อยากจะเป็นอะไรที่มันเป็นรักซ้อนซ่อนเงื่อนกับความรักความสัมพันธ์ไม่อยากจะตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่ต้องแบบ อดทนรอคอยขนาดนั้นนะครับคุณอาจจะรู้สึกเหมือนแบบอยากจะ move on กับความรู้สึกกับความรักความสัมพันธ์อยากจะเจอคนที่ดีกว่าอยากจะเจอคนใหม่อยากจะมีความรักที่มันเป็นแบบในเวที่เราเลือกเวที่เราอยากจะให้เป็นอะไรแบบนี้ครับในทางที่เราอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกว่านี้คุณก็ยังมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีถ้าเราแบบมี passion ที่อยากจะไปในทางนั้นนะครับอยากจะตัดความสัมพันธ์และก็เริ่มต้นใหม่มันก็โอเคแหละมันก็ทำได้แต่ตัวคุณเองจะใจแข็งพอไหมที่จะตัดถ้าใจแข็งพอที่จะตัดโอเคคุณตัดได้แล้วคุณก็ไปเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่เลยทุกอย่างก็จะ มีโอกาสแนวโน้มของการลงตัวได้มากกว่านี้ แต่ถ้าเกิดใครยังคิดว่าอยากจะให้เขาเคลียร์หรืออยากจะให้เขาปรับในทิศทางของความรักได้นะครับ แล้วเรายังประเมินว่าเขายังทำดีกับเรา เขายังโอเคกับเรา เขายังพอที่จะเคลียร์ให้เราได้ โอเค มันก็มีโอกาสที่จะเคลียร์ได้ ทุกอย่างก็จะมีโอกาสของความสุขที่กลับมาเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดี แต่ก็ต้องใจเย็นแล้วก็พยายามเปิดรับเปิดกว้างกับความสัมพันธ์ให้มากกว่านี้ แล้วตัวคุณเองจะได้รับโอกาสสิ่งดีๆ ที่คุณเองจะได้รับแล้วก็เคลียร์ความสัมพันธ์ให้ชัดเจนมากกว่านี้เช่นกันนะครับ แต่ถ้ามันไม่ชัดเจน คุณก็อาจจะต้องเลือกหรือตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่าคุณจะต้องทำอย่างไรนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ